นมัสการหลวงพ่อแดงนะคะ วันนี้ในนามของเอ่อ ชาวบ้านนะคะ นายกอบจสมุทรสงครามนะคะ การสุดาปานะสุทธะได้ลงพื้นที่มาตรวจเยี่ยมหมู่ห้าตำบลบางแก้วนะคะ ก็ได้พบสองเคส เคสแรกก็เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย วันนี้ก็นิมนต์เป็นสะพานบุญบอกเอ่ออาจารย์แดงไว้นะคะ วันนี้ท่านก็มาเยี่ยม แต่ก็มาช้าไป เพิ่งเสียไปเมื่อเช้านี้เอง เคสที่ว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย แล้วก็อีกเคสหนึ่งของคุณป้านะคะ ก็อยู่กัน เอ่อสองคน แม่ลูกนะคะ ซึ่งดูแล้ว ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่เลยนะคะ ว่าคุณแม่แปดสิบแปดแล้ว คุณลูกก็เดินไม่ได้นะคะ แล้วก็มีหลานหนึ่งคน ก็เป็นสะพานบุญว่าเด็ก เพิ่งอายุแค่สิบสามนะคะ จบปหกแล้วก็ยังไม่มีเอ่อทุนที่จะไปเรียนต่อนะคะ ก็ไปสมัครไว้ที่กศนวัดประจันตรามนะคะ เด็กก็ลำบากว่าที่บ้านก็ไม่มีรถลาทางเข้ามานี่ก็ลำบาก เวลาน้ำขึ้นนี่ก็ท่วมหมด นะคะ แล้วก็ไม่มีเอ่อผู้ใหญ่ที่จะดูแลเรื่องการศึกษา ก็ เอ่อได้บอก บอกบุญหลวงพ่อไป หลวงพ่อก็เป็นสะพานบุญว่าจะช่วยดูแลว่าน้องก็ใช้จ่ายอย่างประหยัด บอกว่าถามไปโรงเรียนเท่าไหร่ก็บอกร้อยหนึ่งก็พอนะคะ แต่คราวนี้มันต้องมีอุปกรณ์การเรียนอะไรต่างๆ ค่าอาหารการกินนะคะ ก็อันนี้ก็ กราบขอบพระคุณอาจารย์แดงนะคะ ที่มาโปรดชาวบ้านยากไร้นะคะ ในส่วนของอบจก็ช่วยไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็ตรงนี้ในนามตัวแทนของเอ่อผู้ป่วยแล้วก็น้องๆ แล้วก็ชาวตำบลบางแก้ว ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์แดงมากๆค่ะ
ขอความดีงามจงมีแก่คุณยาย คุณป้า นายกอบจจังหวัดสมุทรสงคราม ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย วันนี้ก็ก็ดีใจนะโยมได้มา พบปะเห็นสภาพความทุกข์ยาก ของโยมผู้มีรายได้น้อย แล้วก็ได้เห็นลูกหลาน ชาวแม่กลอง ไม่สามารถที่จะไปเรียนเรียนประจำได้ต้องไปเรียนกศน แต่ว่าขาดทุนทรัพย์ อาตมาก็ช่วยทุนการศึกษา สองพัน บาท แล้วก็จะช่วยเรื่อยๆ ถ้าหนู มีความประสงค์ ที่จะเรียนต่อไป ถ้าจบ การศึกษาม.ปลายก็ไปเรียนต่อ รัฐศาสตร์ การปกครองที่วัดอินทรามซึ่งตอนนี้เราเปิดระดับ ปริญญาตรี โดยที่ให้เด็กแม่กลองเรียน ปริญญาตรีโดยที่ไม่ต้องเสีย ทุนทรัพย์โดยทางวัดจะเป็นผู้ออกทุนให้ ขอให้นักศึกษาจงตั้งใจ ตั้งใจเรียนอย่าไปท้ออย่าไปถอย ให้สู้ต่อไปและให้ยึดมั่นในหลัก เอา หลักธรรม เป็นที่ตั้งวิสัยธรรม นำหน้าวิสัยทัศน์ขจัดปัญหา ไม่พบทางตัน ที่เขาลำบากกว่าเรายังมีอีกเยอะในประเทศไทยอ่ะ เพราะนั้น หลวงปู่ก็ฝากไว้นะชีวิตต้องสู้ สู้ต่อไปหลวงปู่ให้กำลังใจ ขอเจริญพร